นะมันเบาๆซะที่ไหนล่ะมันใหญ่กว่าแอนโตตั้งหลายเท่าหุยหมามิใจร้ายอยากได้เป้มากกับชีวิตของแอนโตแอนโตน้อยใจแล้วเดี๋ยวไปกระโดดหน้าผาตายดีกว่าแอนโตก็มีหัวใจเหมือนกันนะ
เฮ้ยแอนโตนิโอ พูดมากว่ะ นกอะไรวะ จะบินได้แล้วยังตกหน้าผาตายอยู่ เฮ้ยเวอร์ว่ะแอนโตนิโอนี่
อ๋อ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 
นกอะไรวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
บินแล้วตกหน้าผาตายได้
อ๋ออ๋อ
ดราม่าจนเวอร์แล้ว
โอ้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 โถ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 มามีลืมไปไงว่าเป้ มันใบใหญ่กับตัวของอันโต
<laughs> เออ
นี่ถามจริงๆนะช่วยตอบตรงๆด้วยว่าทำไมถึงอยากได้เป้โบราณตกยุคของพนาเป้เก่าและก็เน่าด้วย
อ่าเฮ้ยก็ มามีเขาอยากจะได้เป้ใบนั้นของพนาที่มันตกลงไปอ่ะ เอาขึ้นมาเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ไง เฮ้ยเอาหน้าเฮ้ยแอนโทนิโอ ข้างล่างเป็นไง วิวมันสวยไหม
สวยมาก
เฮ้ย มามีอยากลงไปข้างล่าง
เฮ้
มามีต้องหาทางลงไปมามีอยากจะไปคุยกับสิงสาราสัตว์อยากไปทำความรู้จักกับลิงยักษ์มาเฟีย
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วอย่าได้ลงไปเชียวนะนี่มามีมองลงไปสิโอ้ยมองลงไปก็เสียวแทบแย่แล้วมามีจะลงไปได้ยังไงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หมามิเวอร์เวอร์เสมอต้นเสมอปลายลิงยักษ์นั้นมันไม่ชอบมนุษย์มันบอกว่ามนุษย์ใจร้าย
เอ๊ะเดี๋ยว แต่ลูกพนาขึ้นมาได้ งั้นก็แสดงว่า มันต้องมีทางขึ้นแน่นอนเลยอะ
เอ๊ะ นั่นน่ะสิ ถ้ามีทางขึ้น แล้ว ทำไมพนาขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
ไปถามลิงยักษ์มาเฟียไหมว่าลูกพนาขึ้นมาได้ยังไง
หมามิไอ้ลิงยักษ์มันกวนโอ้ยมากใครอยากจะถามมันรอถามพนาสิ
เออเว้ยถามพนาก็ได้เนาะ เออจริงด้วย
ฝนตกแดดออก
ฝนตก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  ฝนตกฝนตก
ช่วยด้วยไอ้ตัวกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่า
ไปลงฝนตรงนู้นเลยดีกว่าไปเร็วอย่าหนีเลยมาเร็ว มาเดี๋ยวนี้เลยวะ
ทีหลังทีหลังทีหลัง
ทำไมช้านะวะฝนตกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ก็ใจเนี่ยดินายฉี่นานมากเลย
ไม่ต้องพูดแล้วน่ารำคาญนี่นางลูกลิง แกต้องไปเอาเพชรชมพูมาให้ฉันแกรู้ทางขึ้นทางลงใช่ไหม
รู้ฉันรู้
รู้ก็ไปดิไป นางลิงบ้า แกรู้ใช่ไหมว่าเพชรอยู่ตรงนี้ลงไปเอามา
รู้รู้
ฉันก็รู้ ไอ้พนา นี่หมวกลูกน้องแกเอาไป มานี่
แดดดี้ไป อ๋อ เร็วนี่เก่ง
ฝนตกแดดออกนกกระจอกจะเข้ารังแอนโตไม่มีรังจะเข้ายังไงดี
โห แหมแต่มีบ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่าอย่ามาบ่น เออแอนโทนิโอ เห็นลูกเทนนิสของลูกพนาไหม
ไม่เห็นโอ้ยป่านนี้มันคงเน่าสลายไปตามกาลเวลาแล้วล่ะนะหม่ามิ
เฮ้ย แล้วทำไมไม่เปิดเป้ดูล่ะ
หม่ามีใจร้ายอ่ะแอนโตมีมือซะที่ไหนแล้วมีแต่ปีก
ก็แหมหมามีอยากดูว่าในนั้นน่ะมันมี
มีเพชรชมพูอยู่ใช่ไหม ก็ใช้ไอ้นกหัวขโมยนั่นสิหมามีตัวมันใหญ่มันเฝ้าเป้ไว้แล้วมันก็หวงด้วยบางทีในนั้นน่ะนะอาจจะไม่มีเพชรชมพูอยู่ก็ได้
เออเดี๋ยวนะคะแล้วทำไมไอ้เพชรชมพูอะไรเนี่ยมันต้องไปอยู่ในลูกเทนนิสด้วยล่ะคะ
เอ้ยจะถามทำไมเล่า ไม่มีอะไรมันก็แค่ลูกเทนนิสธรรมดา ไม่มีอะไร
ยี่แข่ง ไม่รู้สักเรื่องจะได้ไหมหรือว่า จะตั้งตัวเป็นแม่ฉัน
นี่เข่งไม่บังอาจหรอกค่ะ
Top Secret ความลับสุดยอด
เออ โอ้ยเมื่อไหร่ฝนจะหยุดเนี่ย เอ้า ฝนฝนฝนหยุดละ
โอ้
กลับบ้าน
กลับบ้านเลยเหรอ
ไปเตรียมแผนใหญ่ตามข้าพเจ้ามา